เขาคิดถึงคุณแน่นอนค่ะ เพราะปกติเนี่ยเคยพูดคุยกันอยู่ทุกวันนะคะ มีกันอยู่ทุกวัน แต่ตอนนี้เวลานี้เนาะไม่ได้คุยกันนะคะ แล้วก็มันเป็นสถานะที่เหมือนแบบ ต้องแยกกันแบบนี้ เขาคิดถึงคุณมากนะคะ คุณสำคัญกับเขามาก เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าใครนะคะที่ ยังคิดถึงคุณมากๆนะ ถึงแม้ว่า คุณกับเขาเนี่ยจะไม่ได้คุยกันแล้วนะคะ แต่เขาก็ยังลืมคุณไม่ได้เลย เขาเป็นใครนะคะ เขาคนนี้นะคะเป็นคนที่ เขาอาจจะเป็นเพื่อนนะคะ เหมือนแบบทำงานร่วมกันกับคุณนะคะ อายุน้อยกว่าเนาะ แล้วก็ มีคนเข้าหาเยอะนะคะ เป็นคนที่มีเสน่ห์นะคะ มีคนเข้าหาเยอะมีเสน่ห์ แล้วก็มองผ่านๆดูลุคเหมือนจะแบบเจ้าชู้เนาะ แต่จริงๆเขาก็เป็นคนที่ มั่นคงกับความรักนะคะ แต่ก็อาจจะมีบ้างแหละ บางทีอาจจะทำให้คุณปวดหัวนะคะ แล้วก็คุณกับเขาอาจจะเป็นความสัมพันธ์รักทางไกล ในความรู้สึกของเขาตอนนี้นะคะ คุณกับเขามีปัญหากันเนี่ย เขาหยุดคิดถึงคุณไม่ได้จริงๆ แล้วก็พลังงานที่หมอเปิดได้ในตอนนี้นะคะ เขาเหมือนคอยติดตามชีวิตคุณตลอดอะ แล้วเขาก็มีความรู้สึกว่าคุณดูมีความสุขเนาะ คุณอยู่ได้อะค่ะ แล้วคุณดูแบบแข็งแรง ดูเข้มแข็ง ดูโอเค ซึ่งแตกต่างจากเขามากๆนะคะ ในมุมของเขาเนี่ย ทุกครั้งที่เหมือนแบบ อารมณ์เหมือนในช่วงเวลาที่เขาได้อยู่กับคุณน่ะ ช่วงนั้นน่ะเขาจะคิดถึงคุณมากๆ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่คุณไปไหนมาไหนด้วยกันนะคะ หรือเป็นช่วงที่แชทกันหลังเลิกงานนะคะ หรืออาจจะเป็นช่วงที่เหมือนแบบไปทานข้าวด้วยกัน หรือมีโมเมนต์อยู่ด้วยกัน มันจะเป็นจังหวะเวลาที่เขารู้สึกว่าหลับตาก็เป็นภาพคุณ แล้วสถานการณ์คุณกับเขานะคะ ในความรู้สึกเขาตอนนี้นะคะ เขารู้เลยนะคะว่า ช่วงที่มีกันเนี่ยเขาไม่น่ารักกับคุณเนาะ แล้วก็ปล่อยให้คุณน่ะดูแลตัวเองก็ว่าได้นะคะ ตัวของคุณน่ะจริงๆไม่ได้รู้สึกดีกับใครง่ายๆ แล้วความสัมพันธ์ที่ผ่านมาเนี่ย คุณพยายามที่จะเดินออกมาจากเขาหลายครั้ง แต่คุณก็ทำไม่ได้ แต่รอบนี้ คุณมีความรู้สึกว่าไม่อยากพยายามแล้วนะคะ พอคุณเด็ดขาดคุณชัดเจน คุณเดินออกมาแล้วคุณไม่หันหลังกลับไปเลย แล้วคุณแบบโหดูดิ คือใจเด็ดมากเลยนะ จริงๆ คุณเป็นคนที่แบบว่า ขี้สงสาร แต่รอบเนี้ยคือรู้สึกว่าไม่อยากจะพยายาม ไม่อยากจะทำอะไรแล้ว มันเลยทำให้เขารู้สึกว่าเขาเครียดนะคะ แล้วก็ เสียดายคุณ อยากจะรักษาคุณไว้ ในช่วงที่ไม่ได้คุยกันนะคะ ถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเขาคิดถึงคุณไหม เขายังโหยหาคุณหรือเปล่า เขาไม่มีดึงใครเข้ามาแทนที่คุณเลยนะ โอเค คุณอาจจะบอกว่า คุณยังรู้สถานการณ์เขาว่า มีไปพูดคุยกับคนนั้นคนนี้นะคะ หรือพยายามดึงใครเข้ามา แต่ถ้าคุณมาเจอคลิปนี้ พี่ไพ่กำลังจะบอกว่า เขา ไม่ได้สนใจใครเลย แล้วก็ไม่มีใครดีเหมือนคุณในความรู้สึกเขาตอนนี้ ไม่พร้อมจะเปิดใจนะคะ แล้วก็ยังอยู่จุดเดิมกับชีวิตเดิมๆของเขา ในวันที่ยังหยุดคิดถึงคุณไม่ได้อะค่ะ จากวันที่มีปัญหากันจนถึงตอนเนี้ย เขาก็ยังอยู่โมเมนต์เหมือนแบบนั่งคิดถึงคุณจุดเดิม